สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น quiz กันนะคะ อยู่ใน Safari กับ Google ตอนนี้เรามีขนมกินอยู่ก็อาจจะมีเสียงบ้าง ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าฉันจะ เอิมเออเก่งแฮร์รี่พอตเตอร์แค่ไหน ยากที่สุด โอเค อะไรอ่ะ อะไร อ่านไม่ออก คืออะไรเนี่ย เฮ้ย ทุกคนฉันทำไม่ได้นะ เพราะว่า มันเป็นภาษา เอิ่ม อังกฤษ อันนี้แล้วกัน ชื่อจริงรอนโอนาววิลลี่ โอ้ เฮ้ย เอิ่ม ไม่รู้ แต่ ในเรื่อง ปีสองพันหนึ่ง อายุประมาณสิบเอ็ด สองพันหนึ่ง สิบเอ็ด ก็ น่าจะใช่นะ ไม่มีกะผมสีแดงเพลิง โอเคถูก คนที่หก อาเธอร์วิลลี่ แม่ของรอน มอลลี่ วีสลีย์ มอลล่ามี มอลลี่ด้วย จินนี่ วีสลีย์ แมงมุม อะไรรอนถึงกลัว อืม สแคบเบอร์ บ้านกริฟฟินดอร์ ไม่มี ฮัฟเฟิล เอิม รอนจะตอบไง นี่ <laughs> ใช่ไหม หรือไม่ใช่ เฮ้ย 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 ถูก ถูก นะคะ เราจะกดไปที่อันที่แปด อืม โอเค pic คืออะไรอะ picture ภาพนี้มันก็สวยแต่มันแบบอันนี้ดีกว่า ผมชอบภาพนี้ครับ ผมชอบภาพนี้ครับ ผมเป็นคนชอบภาพนี้ หู ไม่งั้น โอ้โหปลอมมาก อืมเอาอันนี้ก็ได้ ทะเล โอ้ย ถูกต้อง ถูกต้อง ผมชอบเล่นน้ำ อ๋อ มันสีม่วงๆเขียวเพื่อนผม กดอันที่หก แฮร์รี่พอตเตอร์นะ พูดทุกเรื่องเนี่ย เอ่อ ย้อนยุคไปเจอเนื้อคู่ตามแบบผู้หญิง ราศีมังกรมีนเวอร์ชันฝรั่ง อืม เออ ยังเลือกไม่ได้เลย ร้านทำเล็บ โอเค ถูกต้อง ทำเล็บเหรอ อ๋อ ห้องน้ำในร้าน เมคอัพ เฮ้ย เอาแบบนี้ ผมฉันก็จะแบบ ร้านจะยังไง ฉันไม่เกี่ยว ฉันไม่สน คือเราจะทำเร็วๆเลย อุ้ย อันนี้ของแท้ ผมใช้อยู่ครับ ดีมากเลย อันนี้ อันนี้ ดีมาก อะไร กำลังตอบว่าอันนี้ก็ดี แต่ทาตอนหมดอายุแล้วกัน ว้าย ผมเหยียบ เพราะผมเคยทาตอนหมดอายุมาแล้ว หน้าพังแล้วครับ ผมตอบมั่ว กำลังตอบมั่วอยู่นะ พอได้ คำตอบคือลูกค้าชอบหลังคุณมาก โอ้ my god ท่าน บายบายนะครับ ฝากกดติดตามด้วย